กว่า 16 ปีที่วัดมหาโพธิ์พันธุ์ตั้งอยู่ที่บ้านสุมเส้า ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วัดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและชุมชนที่สำคัญ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่เผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนา แต่ยังเป็นที่ที่ประชาชนในท้องถิ่นใช้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอีกด้วย ปัจจุบันมีพระชัดชัยเป็นเจ้าอาวาสวัด บรรยากาศภายในของวัดเงียบสงบและอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่นี่มีพระพุทธรูปที่สำคัญ อย่างเช่นพระพุทธเจ้า 16 พระองค์ องค์สีขาวบริสุทธิ์ ตั้งเรียงอย่างสวยงาม และพระบรมจักรพรรดิปางเปิดโลก ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านทางขึ้นขององค์พระบรมธรรมธาตุเจดีย์ เพื่อให้ผู้ที่มาวัดได้กราบสักการะและรับความสงบทางจิตใจ ในขณะนี้วัดมหาโพธิ์พันธุ์กำลังดำเนินการก่อสร้างพระบรมธรรมธาตุเจดีย์มหาโพธิ์พันธุ์ศรีสุริยวงศ์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีขนาด 15 เมตรคูณ 15 เมตร สูง 25 เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ 7 ชั้น โดยในชั้นแรกจะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองทำจากหินแกะสลัก ส่วนชั้นที่ 2 จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งกำลังอยู่ในช่วงการก่อสร้างรากฐาน การก่อสร้างในครั้งนี้จำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก และต้องการความร่วมแรงร่วมใจจากผู้มีจิตศรัทธาในทุกพื้นที่ ทางวัดจึงขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างพระบรมธรรมธาตุเจดีย์ในครั้งนี้ โดยงานทอดกฐินจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 ตุลาคม 2567 ณ วัดมหาโพธิ์พันธุ์ บ้านสุมเส้า ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี